ถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับ ทำดีเราชมทำชั่วขอด่าตรงไปตรงมาไม่ไว้หน้าใครนะครับ วันนี้ขอคุยกับเอ่อกูรูทางการเมืองนะครับ top ไฟว์ ของเมืองไทยนะครับ พี่ไทกรพลสุวรรณสวัสดีครับพี่ไทกรครับ
สวัสดีครับท่านพิธีกรครับ
ครับเอ่อพี่ไทกรเพิ่งไปสัมมนาที่ขอนแก่นเรื่องเกี่ยวกับรัฐพันลึกเดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องรัฐพันลึกซึ่งเป็นเรื่องที่หลายๆคนเนี่ยสนใจมากแต่ถามเรื่องกัมพูชาก่อนพี่ไทกรมองกัมพูชาเขาจะเดินเกมอย่างไรต่อไปอะครับหลังจากที่เจอหมัดน็อกของท่านเสียศักดิ์กลางที่ประชุม
ครับ
ยู เอ็น นะครับ
ฮุน ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตเขามีแผนของเขาอยู่แล้ว นั่นคือจะต้องทำให้สถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาเข้าไปสู่การพิจารณาของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติให้ได้
ครับ
คือจะต้องไปที่ ยู เอ็น เอส ซี อีกครั้ง วิธีการที่จะเข้าไปใน ยู เอ็น เอส ซี อีกครั้งหนึ่ง ก็จะต้องเกิดมีการปะทะกันด้วยอาวุธ ซึ่ง
อืม
ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ต เขาไม่สนใจอยู่แล้วว่าทหารของเขมรฮุนเซน ซึ่งส่วนใหญ่ตามแนวชายแดนจะเป็นทหารเขมรแดง ซึ่งแต่ก่อนเป็นศัตรูกับฮุนเซนหรือกับเฮงสำริน ระยะหลังมาก็เข้าไปสวามิภักดิ์ กับระบอบการปกครองของฮุนเซน ฮุนเซนเขาไม่สนใจทหารพวกนี้อยู่แล้วจะตายไปกี่ร้อยกี่พัน หรือจะมากเป็นหมื่นก็ไม่สนใจ เขาสนใจที่เป้าหมาย เขาต้องการให้เป้าหมายสำเร็จ นั่นคือ สงครามระหว่างไทยกับเขมร จะต้องได้รับการพิจารณา โดยคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ เขาต้องการให้มีการแทรกแซง จากประเทศที่สาม เพื่อมาไกล่เกลี่ยความขัดแย้ง เพื่อมาไกล่เกลี่ยการปะทะกันด้วยอาวุธ หรือมาไกล่เกลี่ย สงครามระหว่างไทยกับเขมร และในเงื่อนไขของการไกล่เกลี่ยนั้น การเปิดด่านชายแดน ระหว่างไทยกับเขมรจะอยู่ใน ข้อหนึ่งของข้อตกลง โดยอ้างว่าเป็นการเปิดด่าน เพื่อ บรรเทาความเดือดร้อนจากสงคราม หลักมนุษยธรรมเพื่อสิทธิมนุษยชน แต่ว่าสิ่งที่เขากำลังพยายามทำอยู่ตอนนี้ก็คือยั่วยุ
อืม
อย่างไรก็ได้ขอให้กระสุนปืนนัดแรก ดังออกมาจากฝั่งของฝ่ายทหารไทย
ครับ
มีแค่นี้ครับ รายละเอียดก็เป็นเรื่องของยุทธวิธีไป
แต่เกมของกัมพูชานะครับ มันเหมือนกับทั้งประเทศไทยรวมถึงทหารเนี่ย เขามองกันออกหมดแล้วอะครับ พี่ไทกรครับว่า คุณยั่วยุอะ เราก็ไม่ตอบโต้ คุณยั่วยุยังไงเราก็ไม่เล่นด้วย แล้วมันจะยังไงต่อไปอะครับ
ความอดทนของมนุษย์ ก็มีขีดจำกัดนะครับ ตอนนี้ทหารก็มีความอดทนมากความเครียดก็มี
ฮะ
ไม่ใช่เครียดเฉพาะฝั่ง ทหารไทยนะครับ ทหารเขมรฮุนเซนเนี่ยก็เครียดเหมือนกัน
อือฮึ
การลั่นกระสุนนัดแรกเนี่ยอาจจะไม่ใช่ว่าลั่นออกมาจากฝั่งทหารไทยก็ได้ แต่ว่าขอให้มันเกิดการปะทะกันเขาต้องการให้ต่างชาติเข้ามาแทรกแซงในกรณีนี้
อืม
นี่คือเป้าประสงค์ของฮุนเซนเลย ต้องการให้เกิดการแทรกแซงจากชาติมหาอำนาจ
เอ่อ เมื่อกี้พี่ไทกรบอกว่าทหารกัมพูชาเองก็เครียด เพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสที่ทหารกัมพูชาจะเป็นคนเริ่มยิงก่อน แล้วต่อให้ทหารกัมพูชาเริ่มยิงก่อน ฮุนเซนก็สามารถที่จะไปตลบตะแลงว่าไทยเป็นคนเริ่มก่อน เหมือนเดิมใช่ไหมครับ?
แน่นอนครับ ทหารกัมพูชามีโอกาสที่จะเปิดศึกกับไทยก่อนอยู่แล้วเพราะตอนนี้ระบบส่งกำลังบำรุงของกัมพูชากำลังมีปัญหา เนื่องจากเวลาเราปิดด่าน ขบวนการ อาชญากรรมตามแนวชายแดนที่ รัฐบาลฮุนเซนได้ประโยชน์และเงินส่วนหนึ่งของขบวนการอาชญากรรมตามแนวชายแดนไม่ว่าจะเป็นบ่อนคาสิโนสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์พนันออนไลน์เนี่ย นอกจากจะส่งไปที่พนมเปญแล้วเงินส่วนหนึ่งมันจะส่งไปที่ทหารตามแนวชายแดน ไม่ว่าจะบริเวณช่องอานม้าบริเวณช่องสงำเนี่ยที่ส่งไปที่กองกำลังที่เมืองอาลองเวหรือบริเวณช่องจอมที่ส่งไปยังเมืองโอสเมด หรือแม้กระทั่งช่องสายตะกูหรือปอยเป็ดหรือบ้านผักกาดหรือบ้านท่าเส้นน่ะ ทุกขบวนการ ไม่ได้ส่งไปที่พนมเปญให้ฮุนเซนอย่างเดียวแต่ทหารบริเวณนั้นซึ่งส่วนใหญ่เป็นทหารเขมรแดงที่กลับไปสวามิภักดิ์กับ ฮุนเซนเนี่ย เขาเนี่ยได้ประโยชน์จากตรงนี้เขาได้เงินจากตรงนี้ เงินจากตรงนี้ก็แปลไปเป็นเสบียงอาหารแปลไปเป็นเงินเดือนหรือแม้กระทั่งแปลไปเป็น อาวุธยุทโธปกรณ์ที่จะใช้โดยเฉพาะเรื่องลูกกระสุนปืน
เมื่อวานผมได้คุยกับ อาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ เขาบอกว่ากำลังรบของกัมพูชาเนี่ยเติบโตขึ้นและพัฒนาขึ้นมากจากการปะทะรอบแรกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นั่นหมายถึงว่าเงินคาสิโนที่มันเติบโตขึ้น เงินจากคอลเซ็นเตอร์ สแกมเมอร์ทั้งหลายเนี่ย มันไปทำให้กองทัพของกัมพูชาเนี่ยใหญ่โตและก็แข็งแรงขึ้นมากกว่า สิบ ปีที่แล้วที่ปะทะกับเรา
ก็มีส่วนนะครับ ในช่วงหลังปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่กัมพูชาแพ้ในสงครามที่ปะทะกันสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นอกจากจะได้การสนับสนุน และการจัดระเบียบระบบกองทัพ ระบบการส่งกำลังบำรุง ที่เอาจีนมาช่วยนะครับเอาประเทศจีนมาช่วยในการจัดแล้วเนี่ยเงินจากอาชญากรรมเถื่อนพวกนี้ก็เข้าไปสนับสนุนให้กองทัพของเขมรฮุนเซนเนี่ยใหญ่โตขึ้นที่ผมพยายามย้ำว่าเขมรฮุนเซนเพราะจริงๆแล้วเนี่ยคนกัมพูชา เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็ไม่ได้เกลียดคนไทยนะ มันมีอยู่ประมาณนี้ละ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นกลุ่มของเขมรฮุนเซนเนี่ยซึ่งปกครองประเทศกัมพูชาอยู่เนี่ยพยายามปลุกปั่นล้างสมอง และก็สนับสนุนให้พวกอินฟลูเอนเซอร์ กัมพูชาทั้งหลายเนี่ยที่ ทำการปูประกันด้าโฆษณาชวนเชื่อให้เกียรติคนไทยเนี่ย พวกนี้คือปัญหาของประเทศไทยไม่ใช่ชาวเขมรทั้งประเทศ ปัญหาของเราก็คือกลุ่มเขมรฮุนเซนกลุ่มนี้ละ ซึ่งมีอยู่ประมาณไม่ถึงล้านคน จากประชากรสิบเจ็ดล้านของเขามีไม่ถึงล้าน กลุ่มนี้คือกลุ่มที่มีปัญหากับ ประเทศไทย
อืม ก็ถือว่าเป็นข้อมูลใหม่จากพี่ไทกรนะครับ ตอนแรกเราคิดว่ากัมพูชาทั้งประเทศเนี่ยเกลียดคนไทย ปรากฏว่าเพิ่งรู้ว่ามันมีแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นอินฟลูเขมรที่ออกมาทำคลิปอะไรต่างๆนานาที่มาด่าประเทศไทย ทีนี้พี่ไทกรบอกว่ากัมพูชาเนี่ยมีปัญหาในเรื่องการส่งบำรุงกำลังของทหารเนี่ย มันเป็นเหตุผลที่ทำให้กัมพูชาทหารเขาเนี่ยไม่มีของจะกินจนต้องมาไลฟ์สดขออาหารเลยจากประชาชนเขมรใช่ไหมครับ
ก็เป็นเหตุผลหนึ่งครับเพราะว่าระบบส่งกำลังบำรุงหรือระบบพลาธิการของ ทหารเขมรฮุนเซนน่ะ ไม่ได้รับการสนับสนุนจากส่วนกลางก็คือพนมเปญ เขาจะปล่อยให้ทหารของเขาไม่ว่าจะอยู่ที่จังหวัดพระวิหาร จังหวัดอุดรมีชัย จังหวัดบันทายมีชัยหรือแม้กระทั่งพระตะบองเสียมราชหรือจังหวัดเกาะกงหรือโพธิสัตว์เนี่ย ทำมาหากินเอง หาเก็บค่าคุ้มครองเองหา พื้นที่ในการทำมาหากินเองส่วนเงินสนับสนุนจากพนมเปญเนี่ยจะมีน้อย นี่คือ วิธีการการบริหารกองทัพของเขมรฮุนเซน ให้ไปทำมาหากินเองให้อำนาจ ไปเก็บค่าคุ้มครองไปรีดไถไปอะไรเนี่ย ซึ่งก็คล้ายๆกับทหารหลายๆประเทศที่เป็นการปกครองระบอบเผด็จการอย่างกรณีทหารเมียนมาบางส่วนก็เป็นอย่างนี้ให้ไปครองเมืองนี้คุณก็ไปตั้งด่านไปเก็บเงินไปรีดภาษีเอาก็เหมือนกันครับ ทหารที่พระวิหารก็ไปตั้งด่านไปเก็บเงินไปรีดภาษี ส่วนใหญ่ก็จากพวก ปลูกพืชจำนวนมากปลูกมันสำปะหลังจำนวนมากรถขนมันสำปะหลังก็ต้องจ่ายค่าด่านให้กับทหารหรือแม้กระทั่งไปเอาจากพวกแก๊งอาชญากรรมออนไลน์ทั้งหลายเนี่ยรีดจากบ่อนคาสิโนรีดจากสแกมเมอร์จากคอลเซ็นเตอร์เข้ามาเป็นกองกลางดังนั้นผู้บัญชาการกองทัพในส่วนพระวิหารบ้างอุดรมีชัยบ้างหรือแม้กระทั่งบรรทายมีชัย เสียมราชศรีโสพลพระตะบอง โพธิสัตว์เกาะกงเนี่ยพวกนี้ไม่มีวันเกษียณไง อย่างพลเอกสไลดึกซึ่งตอนนี้ผมยืนยันนะว่าพลเอกสไลดึกนี่ตายแล้ว พลเอกสไลดึกนี่เป็นมาตั้งแต่ปีห้าสี่หกสิบจะเจ็ดสิบกว่าปีแล้วยังเป็นผู้บัญชาการอยู่พวกนี้ไม่เกษียณไง ก็คือรับสัมปทานพื้นที่จากฮุนเซน มาทำมาหากิน
อืม
นี่คือทหารของเขาภูมิภาคห้าภูมิภาคสี่ภูมิภาคสามภูมิภาคหนึ่งก็เป็นอย่างนี้หมดครับ นี่คือวัฒนธรรมของกองทัพเขมรฮุนเซน
อืม เพิ่ง เพิ่งรู้นะคะว่าให้ทหารเนี่ย เอ่อ เก็บค่าสัมปทาน เก็บรีดอะไรเอง ส่วนฮุนเซนก็เก็บเฉพาะในส่วนที่เป็นใหญ่ ๆ เช่น สีหนุวิลล์ ปอยเปต อะไรอย่างงี้ ใช่ไหมคะ
ครับ ครับก็แบ่งพื้นที่กันตรงไหนพื้นที่ที่ดีๆก็ ฮุนเซนก็เอาไปตรงไหนที่มันกันดารหน่อยก็พวกกองกำลังเขมรแดงซึ่งมาสวามิภักดิ์เขาเนี่ยก็ไปทำมาหากินแต่ก็มีเงินส่วนหนึ่งจากพนมเปญเขาส่งไปให้แต่มันจำนวนน้อยมาก ไม่พอเลี้ยงทหาร จึงต้องเก็บ ค่าคุ้มครองเอง ก็สภาพของทหารเขมรฮุนเซนก็เป็นกึ่งทหารกึ่งกองโจร
<laughs> ชัดมาก กึ่งทหารกึ่งกองโจร
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน ศูนย์จุดหกห้า มิลลิกรัมต่อแคปซูล
ทีนี้มันมีเรื่องหนึ่งอะครับ บ่อนคาสิโนที่พนมเปญนะครับ ที่ชื่อ NagaWorld อะครับ อาจารย์ท่านหนึ่งนะครับเขาบอกกับผมว่า ตอนนี้เนี่ยบ่อนเนี้ยมีปัญหาอยู่ แล้วบ่อนนี้เนี่ยเศรษฐีมาเลเซียเนี่ยเป็นคนถือหุ้นใหญ่ โดยมีรัฐบาลมาเลเซียหนุนหลัง นี่คือเหตุผลที่ทำให้อันวาจากมาเลเซียเนี่ยพยายามจะเข้ามาไกล่เกลี่ยและเข้าข้างทางกัมพูชา พี่ไทกรมองเรื่องนี้ยังไงครับ มองเหมือนกันไหมครับ?
คืออย่างนี้ครับ นักการพนันส่วนใหญ่เนี่ยร้อยละเจ็ดสิบหรือแปดสิบของนักพนันที่ไปเล่นในบ่อนของบ่อนในเขมรเนี่ยคือนักพนันไทย นักพนันไทยก็ไปสองรูปแบบ พนันแบบผีพนันรายย่อย ก็นั่งรถตู้จากกรุงเทพบ้างจากจังหวัดต่างๆบ้านเข้า ด่านที่อรัญญประเทศ ก็ข้ามไปเล่น นักพนันที่พอที่จะมีเงิน หน่อยก็นั่งเครื่องบิน ไปลงที่เสียมเรียบหรือเสียมราช แล้วก็อาจจะเข้าไปเที่ยวที่พนมเปญ แล้วก็มีนักพนันอีกกลุ่มหนึ่งที่ไปที่พนมเปญเลยอันนี้ก็จะผสมทั้ง จีนผสมทั้งไทยผสมทั้งเกาหลีไอ้ที่เขาไปเที่ยวเนี่ยก็แวะบ่อนก็เหมือนกับเอ่อเราไปเที่ยวลาสเวกัสเนี่ยเราก็เข้าไปหยอดไป หยอดสล็อตบ้างไปเล่นไปแทงอะไรพวกนี้บ้างก็เป็นเรื่องของการท่องเที่ยวคือมาเลเซียเนี่ยเขามีบ่อนการพนันอยู่แล้ว กลุ่มทุนเขาก็คือกลุ่มทุนที่ทำเกนติ้งไอแลนด์ลงทุนที่กัมพูชานี่นี่คือเหตุผลที่มาเลเซียเข้ามาไกล่เกลี่ยและพยายามที่จะให้สถานการณ์มันสงบและพยายามที่จะให้ไทยเนี่ยเปิดด่าน
ครับ
เพราะต้องการให้ ลูกค้าจากไทยนี่ เข้าไปที่นั่น
คำถามสุดท้ายในช่วงนี้คือ มาเลเซียเนี่ยเขาพยายามจะชวนทรัมป์เนี่ยมาร่วมประชุมการประชุมอาเซียนที่จะเกิดขึ้นในเดือนประมาณเดือนตุลาคม หมากของอันวาเนี่ยเขาต้องการอะไรครับพี่ไทกร
หนึ่งอันวาอิบราฮิมตอนนี้เขามีปัญหาทางการเมือง ในประเทศ คือกลุ่มของอันวาเนี่ยประกอบด้วยรัฐบาลผสม ห้าถึงหก พรรค แล้วอันวาเนี่ยเป็นพรรคการเมืองเนี่ยพรรคยุติธรรมแห่งชาติ มีสสมากที่สุดคำว่ามากที่สุดไม่ได้เป็นร้อยนะมีอยู่ประมาณสัก สี่สิบหรือห้าสิบคนนี่แหละแล้วก็รวมตัวพรรคอื่นๆมารวมกันเป็นกลุ่ม ของอันวาเนี่ยซึ่งแข่งกับกลุ่มอัมโน ลักษณะของการเมืองมาเลเซียเป็นรัฐบาลผสมหลายพรรคการเมืองเขาแยกกันอของฝั่งอันวามี ห้าถึงหก พรรคของฝั่งอัมโนเดิมนี่ก็ประกอบด้วย เจ็ดแปด พรรค แต่ว่ารวมเสียงแล้วมันน้อยกว่าอันวา อันวา ถูกกลุ่มอัมโนซึ่งประกอบด้วยหลายพรรคการเมืองออกมาเดินขบวนประท้วงขับไล่ จากหลายกรณี ซึ่งมีการประท้วงล่าสุดไปแล้ว ดังนั้นเนี่ยอันวาเขาจึงต้องการจะได้เครดิต ทางการเมืองระหว่างประเทศ
อืม
การเชิญประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์ มาร่วม ประชุมกับอาเซียนได้มันก็เป็นเครดิตของเขาอันนี้เขาทำเพื่อประโยชน์ทางการเมืองของเขาจริงๆส่วนทางโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็หาทางที่จะเอาเท้ามาแหย่อยู่ในอาเซียนอยู่แล้ว
อา ก็
ขอแหย่มาสักข้างหนึ่งเพราะว่าประเทศในกลุ่มอาเซียนเนี่ยมันเป็นประเทศที่อยู่ในภาคีอินโดแปซิฟิก จริงๆจังๆเนี่ยสองชาติ ก็คือหนึ่งฟิลิปปินส์ สองไทย ส่วนสิงคโปร์ซึ่งเป็นเหมือนกับนายหน้าของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาไม่ได้ร่วม อินโดแปซิฟิก กัมพูชาที่จะไปสมัครเป็นประเทศภาคีอินโดแปซิฟิกเนี่ยก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังเหยียบเรือสองแคมอยู่ ยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกที่มีฟิลิปปินส์กับไทยเข้าร่วมเนี่ย เป้าหมายชัดเจนก็คือ ต่อต้านการขยายอิทธิพล ของประเทศจีน ส่วนมาเลเซียไม่ได้เข้าร่วม อินโดก็ไม่ได้เข้าร่วม ในสิบชาติเนี่ยเข้าร่วมอยู่สองชาติคือฟิลิปปินส์กับไทย เข้าร่วมสมัยพลเอกประยุทธ์
มาเลเซียเนี่ยเราไว้ใจได้มากน้อยขนาดไหนอะตอนนี้เนี่ยเหมือนกับคนไทยทั้งประเทศเนี่ยไม่ชอบมาเลเซียอันวาอับบาฮิมเนี่ยนะฮะ
คำว่าไว้ใจได้ขนาดไหนนี่ต้องยึดหลักอย่างนี้ครับทุกประเทศ เขาก็พยายามทำทุกอย่างทุกนโยบายเพื่อผลประโยชน์ของประเทศเขา อย่างในกรณีความขัดแย้ง จนเป็นสงครามกันระหว่างไทยกับเขมร มาเลเซียเขาทำหนึ่ง เพื่อให้อันวาเนี่ยมีเครดิต ในเวทีการเมืองระหว่างประเทศ สองเพื่อปกป้องการลงทุนของนักธุรกิจมาเลเซียที่เป็นนักลงทุนธุรกิจการพนันนี่เขาทำอยู่สองอย่างส่วนความไว้ใจไม่ได้ของมาเลเซียชัดเจนอยู่แล้วครับในกรณี ความไม่สงบ ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้และสี่อำเภอของจังหวัดสงขลาจะนะนาทวีสะบ้าย้อย เนี่ยนะฮะสี่อำเภอถ้าไม่มีมาเลเซียเป็น หลังพิงกลุ่มก่อการร้ายในนราธิวาส ยะลาปัตตานีและสี่อำเภอของจังหวัดสงขลาเนี่ยไม่มีทางที่จะปฏิบัติการได้เลย เขาใช้เมืองที่ติดชายแดนไม่ว่าจะเป็นเคดา รัฐเคดานะครับหรือรัฐกาลันตันเนี่ยเป็นฐานในการระดมเงิน ฐานในการแสวงหาอาวุธฐานในการ ฝึกอาวุธ และฐานในการรองรับ ผู้ที่มาก่อวินาศกรรมในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้ เมื่อก่อวินาศกรรมเสร็จก็ หลบข้ามชายแดนไปหลบซ่อนอยู่ในเคด้าบ้างกาลันตันบ้างนี่มันเป็นอย่างนี้เนี่ย
ตกลงประเทศไทยเรานี่ซวยนะคะเพื่อนบ้านนี่ไว้ใจไม่ได้สักประเทศเลยฮะ
คือ ครับก็คือประเทศไทยนี่ คือลักษณะของ ที่ตั้งภูมิรัฐศาสตร์เราคือชาติ ที่จะก้าวขึ้นเป็นมหาอำนาจในภูมิภาคอาเซียน ในสิบชาติเนี่ยเรามีภูมิรัฐศาสตร์ที่ดีที่สุด และเราเป็นเพียงชาติเดียว ใน ชาติอาเซียนทั้งหมดที่ไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของชาติใด นี่มันเป็นเกียรติภูมิของชาติเขามองว่าคนไทยนี่มีความสามารถ เอาตัวรอดได้จากวิกฤตการณ์ทุกวิกฤตเผ่าพันธุ์ที่อยู่ในบริเวณนี้จึงเป็นเผ่าพันธุ์ที่เหมือนลักษณะคนเยอรมันเนี่ยเป็นเผ่าพันธุ์อารยันเหมือนคนอังกฤษเนี่ย เหมือนคนที่ยืนอยู่ได้ด้วยขาของตนเอง นี่มันจึงเป็นเอกลักษณ์ที่ว่าถ้าหากว่า ประเทศไทยคนมีคุณภาพขนาดนี้ แล้วถ้าเกิดการเมืองสงบ เศรษฐกิจเดินไปได้เรานี่ เคยจะเป็นเสือตัวที่ห้าของเอเชียและถ้าเราวันนี้เรายืนอยู่อย่างมั่นคงได้เราก็จะกลายเป็นที่หนึ่งในอาเซียน และเราก็จะกลายเป็นเสืออีกตัวหนึ่งของเอเชีย ความอิจฉามันมีอยู่ตลอดเวลาครับ
เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว มิน่าเราถึงมีเพื่อนบ้านที่ไม่น่าไว้วางใจสักประเทศเลยครับ อะ
ครับผม
ฟังพี่ไทกรแล้วก็ประเทศไทยเราต้องแข็งแรงแล้วก็เป็นที่พึ่งของตัวเองนะครับ จะไว้ใจมาเลเซียก็ลำบากนิดหนึ่ง เพราะว่าเหตุการณ์ในสามจังหวัดภาคใต้เราเนี่ยไม่สงบ เพราะว่ามาเลเซียก็น่าจะมีส่วนที่จะหนุนหลังและสนับสนุนนะครับ ส่วนกัมพูชานี้ถ้าเป็นไปได้ไม่ต้องเป็นเพื่อนบ้านนะครับ ปิดตายกันไปเลยน่าจะดีกว่านะครับ เหมือนกับบางประเทศที่เข้าอยู่ติดกันเขาก็ไม่คบกันเขาก็ปิดตายเหมือนเราอะฮะ ถ้าเพื่อนบ้านมันไม่มันเลวฮะเราก็ไม่ต้องคบกับมัน มันน่าจะเป็นทางที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ เอ่อ เอ่อ ฝากไว้พิจารณาแล้วกัน ก่อนจบรายการนะครับ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเรานะครับ คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามอเกษตรนะครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ หก หก เก้า ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ หก หก เก้า หรือว่า ไลน์ แอดคอดี้ไทยนะครับ ก่อนจะเข้านอนก็ทานถั่งเช่าคอดี้ไทยหนึ่งเม็ดนะครับ แล้วก็เข้านอน ตื่นขึ้นมาก็จะได้กระปรี้กระเปร่าสดใสแข็งแรงนะครับ เพราะว่าถั่งเช่าเนี่ยมีคุณสมบัติในการฟื้นฟูสมรรถภาพของร่างกายนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ